สอบอารมณ์ทางซูมนะ ก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า มันเริ่ม เป็นชุมชนแห่งแห่งการเจริญสติขึ้นมาจริงนะ นะความคุ้นเคย นะ ที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนะ นะอันนี้ความรู้สึกว่ามันคุ้นเคยกันขึ้นมากล้าที่จะพูดกล้าที่จะ ส่งอารมณ์ นะ ทีนี้พอมีความกล้าอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ นะ อันนี้ค่อยเปิด ใจ นี่พอเปิดใจมาทำให้ ตัวอาตมาเองซึ่งเป็นผู้ที่คอยแนะนำนี่ ทำให้รู้บริบทของแต่ละคนมากขึ้นนะบริบททางจิตนะ ส่วนทางชีวิตส่วนตัวของโยมเนี่ยอาตมาไม่ไม่ต้องการที่จะไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยอยู่แล้ว นะแต่ว่ามันเห็นเลยว่า บางคนนี่ ส่งอารมณ์ครั้งแรกนี่มัน มันแสดงออกถึงอีโก้ออกมานะฮะตัวตัณหามานะทิฏฐินั่นแหละ นะโดยที่เจ้าตัวก็ไม่รู้ตัว นะ แต่ ผู้แนะนำนี่มองเห็นอยู่แต่ไม่รู้ว่าติดตรงไหนเพราะโยมไม่ยอมเปิด นะ นี่พอโยมเปิดออกมานี่มันเริ่มแซะได้ถูกที่ถูกเรื่องแล้วทีนี้ ติดตรงไหน ก็ค่อยๆดึงออกมาจากจุดนั้นนะ นะเมื่อวานนี้เริ่มเห็นเลยว่าเออหลายคน พอกล้าเปิดใจก็ทำให้รู้ว่าไม่เข้าใจเลยบางคนเนี่ยนะ ก่อนหน้านั้นไม่ได้มีความเข้าใจในการภาวนาเลย นะล้วนแล้วแต่ติดอยู่กับความคิดของตัวเอง นะ ว่าทำอย่างนี้ถูกทำอย่างนั้นผิดอะไรเงี้ย นะ นี่พอ เริ่มเริ่มเปิดออกมาถึงได้เห็นว่าอ๋อนี่มันไปติดอยู่ตรงนี้นะพยายามที่จะดึงออก นักภาวนาเป็นกันทุกคนนะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะฮะ บางทีก็ต้องอาศัยความคุ้นเคยกันซะก่อน นะเพราะอาตมาไม่ได้ไปรู้ว่าละจิตอะไรของโยมที่ไหนนะ นะเวลาพูดก็พูดโดยรวม แต่เวลาที่สอบอารมณ์นี่ก็เจาะเฉพาะคน นะปัญหาของการ ที่โยมมานั่งฟังกันเยอะๆก็คือชอบเอาสภาวะคนอื่นไปเทียบเคียงกับสภาวะของตัวเอง นะแล้วก็ไปคิดเอาเองว่าฉันก็จะต้องทำอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันคนละเรื่องกัน นะบางคนก็เดินหน้าไปได้พอสมควรแล้วบางคนก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยนะ นะคนที่เดินหน้าไปพอสมควรแล้วก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่แต่คนที่ไม่รู้เรื่องนี่แหละ นะชอบคิดเองเออเองนะ นะบางที พอเราบอกว่า นะ พบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้เสียเนี่ย คนไม่รู้เรื่องตรงนี้ก็คิดว่า เราจะฝึกให้มันรู้ไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ นะ จะแค่รู้ไปเพื่ออะไรสักว่ารู้ไปเพื่ออะไรก็ในเมื่อถ้าให้ทำลายผู้รู้ก็ไม่ต้องไปฝึกอะไรมันก็ มันไม่มันก็ไม่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็จะไปเข้าใจผิดเอาอย่างนั้น นะ เรื่องเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เหมือนดาบสองคม นะ มันเวลาครูบาอาจารย์เขาให้ส่งอารมณ์จริงนะเขาให้ เขาให้เข้าไปส่งทีละคนทีละคนด้วยซ้ำไปนะไม่ให้ฟังสภาวะของคนอื่น นะเพราะว่าป้องกันการไปเทียบเคียงเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่างเงี้ย นะถ้ามองในแง่ที่ดีก็มองว่าการได้ยินได้ฟัง สภาวะคนอื่นมั่งมันจะได้ลดอีโก้ของตัวเองลงไปมั่ง แต่ที่ว่าเราเจ๋งเราแน่เนี่ยบางที ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะพอเทียบกับคนอื่นแล้วเออทำไมเขา รู้สึกว่าเขาจะเข้าใจอะไรมากกว่าเราอะไรเงี้ยนะ นะ อยู่รายหนึ่งที่ พูดให้ฟังว่า เออทำไมเราจะต้อง ไปติดอยู่ในรูปแบบตั้งท่าตั้งทางจะต้องนั่งสมาธิจะต้องน่นนี่นั่น ที่จริงแล้วการภาวนาเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยก็คืออะไรเกิดขึ้นก็รู้ไปตามความเป็นจริง มันจะฟุ้งก็เรื่องของมันก็รู้มันฟุ้งอยู่อะไรเงี้ย นะ กว่าจะเข้าใจอย่างนี้ได้ ใช้เวลามาไม่ใช่น้อยนะฮะ ติดอยู่กับสมถะมายาวนานอย่างนี้เป็นต้น ติดอยู่กับความสงบวันไหนไม่สงบก็คิดว่าตัวเองปฏิบัติได้ไม่ไม่ดี นะส่วนมากชอบเป็นอย่างนั้นนะ มันคนที่ปฏิบัติได้ดีจะต้อง มีความสุขมีความสงบอะไรเงี้ย ส่วนมากชอบคิดอย่างนั้น นะพอมีทิฏฐิอย่างนี้ขึ้นมา มันก็กลาย ไปขวางตัวเองปิดกั้นตัวเอง นะ อีกรายหนึ่งที่หนักไปกว่านั้นก็คือ ต้องบริกรรมพุทโธเข้าไว้จึงจะได้เชื่อมโยงกับพระพุทธเจ้า นะที่จริงคำว่าพุทโธพุทโธนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันด้วยซ้ำไปถ้าไปดูใน ในพระไตรปิฎกนะ ท่านใช้คำว่าตถาคต นะภควาเงี้ยนะพระผู้มีพระภาคเนี่ย ใช้ศัพท์พวกนี้มากกว่า ตถาคตศัพท์หนึ่งภควาศัพท์หนึ่งสัทธาอีกศัพท์หนึ่งนะสัทธาที่แปลว่าพระศาสดา นะ หรือพระสุคตอย่างเงี้ยนะ สุคโตนะพระสุคตอันนี้เป็นสมญานามของของพระพุทธเจ้าดังนั้น นะถ้าเรียกให้เต็มศัพท์จริงๆก็ต้องเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะโยมก็ต้องโยมก็คิดว่าท่องพุทโธเอาไว้นี่ นะเป็นการ เชื่อมโยงกับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลานะแต่กลายเป็นว่าปากก็ท่องพุทโธใจคิดเรื่องไหนอยู่ก็ไม่รู้นะปรุงแต่งฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อย นะปาก พูดอยู่แต่ใจไม่ยอมไปด้วย ก็เลยไม่มีประโยชน์อะไร นะ นะเพราะถ้าเราติดรูปแบบอยู่อย่างนี้นะการภาวนาเป็นไปได้ยากมาก นะอาตมาพยายามย้ำแล้วย้ำอีกว่าอย่าติดรูปแบบอย่าติดครูบาอาจารย์ นะพระเจ้าตรัสไว้หนักกว่านั้นอีกต่อให้เกาะใจสังคติ อยู่แต่ถ้าไม่เห็นธรรมก็ชื่อว่าไม่เห็นเรานะ ผู้ใดไม่เห็นเราก็ไม่เห็นธรรมอย่างนี้นะ นะเพราะฉะนั้นพุทธะจริงๆกลายเป็นเรื่องของตัว พุทธสภาวะไม่ใช่ ไม่ใช่เนื้อหนังมังสานะ เป็นตัวสภาวะแห่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้ผู้เบิกบานที่มันเกิดขึ้นในภายใน นะไม่ใช่เรื่องของเนื้อหนังมังสาข้างนอก นะ เพราะฉะนั้นเวลาเรา นะฝึกไปนี่ก็ต้องคอยสังเกตดูตัวเองติดอยู่ตรงไหนมันอาจจะเห็นยากหน่อย นะ มันไม่เหมือนที่เราไปดูคนอื่นเราดูคนอื่นเนี่ยเราเห็นหมดเลยอันนั้นดีอันนี้ไม่ดี เห็นจุดดีจุดเด่นจุดด้อยของเขา นะแต่พอมองตัวเองที่ไรมันเข้าข้างตัวเองทุกทีอย่างนี้ก็ดีแล้วทำอย่างนี้ก็ถูกแล้วคิดอย่างนี้ก็ดีแล้วอะไร มันมองไม่เห็นตัวเอง นะ ก็ต้องอาศัยคนอื่นเขามองให้นะ ปัญหาคือถ้าอาศัยคนอื่นเขามองให้เวลาเขาชี้บอกก็ต้องฟังด้วย แล้วเขาชี้บอกกูก็ไม่เชื่อกูดีอยู่แล้วก็จบก็เลิกคุยกันแค่นั้นเองไปต่อไม่ได้ นะ มันหลายคนก็น่าชื่นใจว่าสภาวะเริ่มเดินหน้า นะได้ดี นะอันนี้เป็นคุณประโยชน์ของ เทคโนโลยียุคนี้นะที่ นะคนที่อยู่ ฮอลแลนด์ก็ส่งอารมณ์ได้อเมริกาญี่ปุ่นฟินแลนด์อะไรเงี้ยที่ส่งอารมณ์กันอยู่เมื่อวานนี้นะ ก็สามารถที่จะ ปรึกษาหารือพูดคุยกันได้แล้วก็สามารถที่จะภาวนาเดินหน้าไปได้ นะเรียกว่ายกวัดไปไว้ที่บ้านนะ นะอันนี้ก็น่าพอใจ นะบางคนก็เหมือนแช่แช่นิ่งๆอยู่ไม่ไปไม่มากว่าจะเขี่ยออกมาได้ ก็ต้องอาศัยเวลาอยู่พอสมควร นะและที่สำคัญจริงๆอย่างที่ คุณแมวได้พูดเอาไว้ก็คือระวังเรื่องของศีลนั่นแหละ นะ ต้องสำรวจตรวจสอบตัวเองศีลไม่บริสุทธิ์โดยเฉพาะ ศีลห้าแค่นั้นเองศีลห้านี่ถือว่าเป็นบรรทัดฐานของ ของกฎระเบียบของชีวิตจริงๆนะ ศีลห้านั่นแหละที่มันกระจายไปเป็นศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมันก็เริ่มมาจากศีลห้านี่แหละ นะถ้ารักษาศีลห้าไว้ไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่น นะไอ้การที่จะทำให้เกิดสมาธิปัญญาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก นะเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำผิดศีลเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่รู้แต่เราเนี่ยมันรู้อยู่ ไอ้คำว่าเรารู้คือจิตมันรู้อยู่ พอจิตมันรู้มันก็เดือดร้อนขึ้นมา ฟุ้งซ่านไม่สบายใจรู้สึกผิดอะไรเงี้ย พอพวกนี้เกิดขึ้นทีนี้สมาธิมันเกิดไม่ได้ละ นะจิตไม่ตั้งมั่นละนะสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นนะไม่ใช่แปลว่าสงบนะ นะพอจิตไม่ตั้งมั่นไอ้การที่จะไปรับรู้อารมณ์ตามความเป็นจริงซึ่งเป็นตัวปัญญาเนี่ยมันก็เกิดไม่ได้ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ได้แต่นั่งกันไปวันๆหนึ่งนั่งสมาธิไปสงบมั่งไม่สงบมั่งตามเรื่องแค่นั้นนะ นะ มันก็เลยกลายเป็นว่าการภาวนานั้นไม่ก้าวหน้า นะ นะถ้าพระก็ วินัยข้ออื่นก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าพระเนี่ยนะถ้าเป็นอาบัติหนักสังฆาทิเศษอย่างเงี้ย นะจะเห็นได้เลยว่ามันไปต่อไม่ได้เลยติดอยู่แค่นั้นแหละ จะเดินจะนั่งจะพยายามปฏิบัติอะไรก็ตายอยู่แค่นั้นแหละมันไปต่อไม่ได้ นะพอไปชำระ อาบัติข้อนี้เข้าปริวาสกรรม อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ คำว่าเข้าปริวาสกรรมไม่ได้แปลว่าต้องออกอภานซะด้วยนะ นะโยมฟังอาจจะงงๆนะไม่ต้องเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดเอาแค่ อยู่ปริวาสครบวันที่ต้องอาบัติ ที่ได้ปกปิดเอาไว้เนี่ยนะปกปิดได้สามวันก็เข้าปริวาสสามวันปกปิดได้ สองวันก็เข้าปริวาสสองวันอะไรเงี้ยหรือถ้าไม่ได้ปกปิดเลยก็ขึ้นเข้ามานัด ได้เลยอย่างเงี้ยมันจะเห็นได้เลยว่าสภาวะมันเดินหน้าต่อได้ทันทีเลยมันไม่แช่ละ นะ เพราะอะไรเพราะว่า นะผู้ที่ต้องอาบัตินั้นก็รู้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ใจมันก็ไม่มีความสุขนะพอใจไม่มีความสุขสมาธิมันก็เกิดต่อไม่ได้ แต่พอรู้สึกว่าได้ชำระสะสางตัวเองเรียบร้อยแล้วมันรู้สึก ผ่อนคลายสบายใจ นะมันเดินหน้าต่อได้ทีนี้ นะนั่นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ สำรวจตรวจสอบตัวเอง นะทีนี้พอเราค่อยๆฝึกไปเนี่ย จิตมันเห็นเองนะมันเรียนรู้ได้โดยตัวเองนั่นแหละมันมีประสบการณ์ตรงของตัวเอง อะไรที่จะเป็นอุปสรรคที่จะทำให้ติดขัดข้องคาอะไรทั้งหลายเนี่ย นะมันจะ ไม่กล้าทำละทีเนี้ย นะมันเห็นกรรมเห็นผลแห่งกรรม ที่แสดงให้เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว นะไม่กล้าที่จะไปทำอย่างนั้นแล้ว นะการภาวนาก็จะเดินหน้าต่อไปนะการพัฒนาภายในพัฒนาจิตพัฒนาปัญญา มันก็เดินหน้าต่อไปได้นะ นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะสำหรับโยมที่ภาวนาอยู่นะอะไรที่เป็นเรื่องที่ทำให้ติดนะ ต้องรู้จักวางติดรูปแบบแบบนี้ติดครูบาอาจารย์ติดการบริกรรมอะไรก็แล้วแต่ ติดความคิดความเชื่ออะไรของตัวเอง นะ สิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ทำให้มันติดขัดข้องคาได้ทั้งนั้น นะมันไปต่อไม่ได้ นะถ้าเราเรารู้จักปรับตัววันนี้ฟุ้ง ไปรู้ลมหายใจก็เอาไม่อยู่ก็ต้องลองเปลี่ยนไปรู้อย่างอื่นดูมั่ง นะ โดยเฉพาะติดความคิดนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะเขาเรียกว่าติดทิฏฐิ นะไอ้ตัวทิฏฐิเนี่ยถ้ามันเป็นสัมมาทิฏฐิก็ยังชั่วแต่ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็จบละ นะ เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวมรรค นะ ตัวมรรคก็คือเส้นทางที่จะจิตที่จะดำเนินไปสู่การ พัฒนาภายในเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่มรรคนะมันไปมรรคไหนก็ไม่รู้มรรคง่าย นะมันไม่ใช่ตัวมรรคมีองค์แปดจริงๆอ่ะ นะ พอมันเดินผิดทางมันก็มันก็ เข้าปากลงเหวอะไรไปตามเรื่องของมันมันไม่ได้ไปถูกทางมันไม่ได้ไปสู่เป้าหมาย คือความหลุดพ้นคือมรรคผลนิพพาน แล้วที่สำคัญก็คืออย่าปฏิบัติแบบเรื่อยเฉอย ขอให้ได้ทำนะบางคนบอกงั้นนะ ขอให้ได้ฝึก นะไม่คาดหวังอะไรหรอก ไอ้คำว่าไม่คาดหวังนี่แปลว่าอะไร คือท่านไม่คาดหวังจริงก็ไม่ก็ดีนะแต่ว่า บางทีพอเราปฏิบัติเรื่อยเปื่อยเนี่ยไม่ได้ตั้งเป้าไว้เลยว่าเราปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อที่จะดับทุกข์เพื่อที่จะให้ถึงมรรคผลนิพพาน นะพอเราไม่ตั้งเป้าไว้เงี้ยการภาวนาของเราก็ทำแบบเรื่อยเฉอย คิดว่าทำเอาบุญ อะไรไปตามเรื่องนะ ทำแล้วสบายใจดี นั่นเลยกลายเป็นเรื่อยเปื่อยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน นะแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าไว้ว่านะเป้าหมายคือการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง นะหรือถ้าไม่ถึงขนาดนั้นเป้าหมายก็อย่างน้อยก็ ละสักกายทิฏฐิให้ได้ในชาตินี้นะเป็นโสดาบันให้ได้ในชาตินี้อะไรก็แล้วแต่ซึ่งฟังดูอาจจะ เอ๊ะคิดด้วยความโลภอะไรก็ช่างมันเถอะนะตั้งเป้าไว้ก่อน นะนี่พอตั้งเป้าไว้แล้วก็ลงมือเดินทางในการเดินทางก็จะไม่เปะปะละมันจะพยายามแสวงหาละ คิดอย่างนี้มันถูกไหมมีทิฏฐิอย่างนี้มันถูกไหม นะเพราะถ้า ทิฏฐิกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปซะแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึง มรรคข้ออื่นมันก็กลายเป็นมิจฉาไปหมดเลยมิจฉาสังกัปปะมิจฉาวาจา มิจฉากัมมันตะมิจฉาอาชีวะเรื่อยไปเลยทีนี้ นะมันก็เลยกลายว่าเส้นทางนี้ยิ่งอ้อมค้อมคดเคี้ยวหนักเข้าไปใหญ่ นะมันไม่ได้ไม่ใช่ทางตรงที่เราจะเดินไปสู่ มรรคผลนิพพานได้นะเป็นอย่างนั้น นะ มันเวลา นั่งสอบอารมณ์โยมเนี่ยมันทำให้อาตมาก็ได้โอกาสที่จะมองย้อนกลับมาดูตัวเอง นะเราติดเหมือนกับที่โยมติดอยู่ไหม เราไปข้องคาอะไรอยู่อย่างที่โยมติดกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยมันได้หันมาสำรวจตรวจสอบตัวเอง นะเพราะเวลาเห็นโยมติดแล้วแซะมาหลายอาทิตย์แล้วโยมยังไม่กระดิกนี่บางทีก็ ไม่รู้จะพูดยังไง นะ นะ เพราะว่าเขายังไม่เข้าใจก็ยังไม่เข้าใจอยู่อย่างนั้นนะนะแต่พอเห็นบางคนเริ่มขยับตัวแล้ว เริ่มออกจากไอ้ที่ติดอยู่ มาอย่างยาวนานเนี่ย นะก็มีความรู้สึกว่าเออพอใจ นะพอใจว่าไม่ได้เสียประโยชน์จากการที่จะต้องมานั่งฟังโยมอยู่ สองสาม ชั่วโมงเนี่ยนะ นะ ไอ้การนั่งฟังโยมยาวๆนี่ไม่ได้ใช่เรื่องน่าสนุกอะไรนักหนาสำหรับอาตมานะ นะเพราะว่าโดยสุขภาพตัวเองก็ปวดหลังปวดเอวอยู่แล้ว พอนั่งนานๆแล้วมันทรมาน ปวดหลังปวดเอวปวดก้นไปหมดนะ นะแต่พอได้ยิน สิ่งที่โยม พูดให้ฟังเออมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละนิดทีละนิด ก็มีความรู้สึกว่าเออการที่จะต้องมานั่งอะไรยาวๆอย่างนี้มันคุ้มค่า แค่นั้นเอง นะก็ขอให้ มีความเพียรให้มันต่อเนื่องแค่นั้นแหละนะสังเกตดูได้นะหลายคน ไม่โกรธใครเลย ไม่ถือสาหาความใครมาตั้งนานแล้วไม่ อะไรเงี้ยปล่อยวางอะไรเงี้ย ฟังก็ดูดีอ่ะแต่พอถึงวันนี้โหโทสะเกิดทีนี้ เดี๋ยวก็โกรธคนโน้นเดี๋ยวก็เกลียดคนนี้มาแล้วอีลุงตุงนัง ในความที่เราพยายามกด อารมณ์กดใจตัวเองไว้นะ เพราะอยู่ใน สภาวะอย่างนั้น นะไปบังคับมันไว้ไม่ให้มันแสดง ความโกรธความเกลียดอะไรออกมาอย่างเงี้ยนะก็ดูเหมือนไม่มีอะไร นะแต่พอ เราปล่อยมันให้มันทำงานโดยธรรมชาติขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ นะพญามารอยู่ในใจเรานี่เองไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย นะไอ้ตัวชั่วร้ายทั้งหลายอยู่ภายในนี่เองไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยอย่างเงี้ยนะ มันเริ่มมองเห็นแล้วทีนี้ก็ปล่อยให้เป็นอิสระอย่างนั้น ในการที่จะเรียนรู้ถึงตัว ความดีความชั่วอะไรทั้งหลายที่อยู่ภายในใจของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ ต้องปล่อยให้มันเป็นอิสระไม่ใช่ไปบังคับมันเอาไว้ นะเพราะถ้าไปบังคับมันเอาไว้ก็จะไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะจะไม่มีทางเข้าใจ ตัวสภาพธรรมจริงๆได้เลยอันนี้เป็นเรื่องที่ นะ ที่พยายามเคลียร์ให้โยมได้ปล่อยจิตตัวเอง นะ ไอ้ที่เก๊กเอาไว้ ฉันดีนะฉันภาวนามานานแล้วฉันปฏิบัติได้ดีไอ้ไอ้ที่เก๊กไว้ตั้งแต่วันแรกๆตอนนี้มันเริ่มคลายความเก๊กพวกนั้นออกมาแล้วนะมันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้น นะอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีน่าพอใจ มันใครที่ ส่งอารมณ์อยู่หรือไม่กล้าส่งอารมณ์เอาแต่นั่งฟังชาวบ้านเขาอย่างเดียวเนี่ยนะ นะก็ไปลอง วิเคราะห์ตัวเองดูว่าเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นะ เรามีอะไรติดขัดอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง มันก็จะทำให้การภาวนาของเราเนี่ยมันเดินหน้าไปได้ นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน